สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับ คลิปนี้นะครับก็ มีการรำอีกแล้วนะครับ ในตอนเช้านะครับ เดี๋ยวก็มาดูการรำกันนะครับ
วันนี้น้องพลอยยังไม่ตื่นเท่าไหร่
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ
มีน้ำตกนะฮะมีวัดสวยๆนะฮะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กราบไหว้บูชา มีเขื่อน มีต้นน้ำลำธารนะครับ มีร้านอาหารอร่อยๆนะฮะ
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศ
มีที่ซื้อของ มีที่ช้อปปิ้งเนาะ
แม่
นครนายกก็จะเป็นจังหวัดที่ไปเที่ยวบ่อยที่สุดแล้วในชีวิตของพี่เสือนะฮะ
ชี ย่าชีก็ มาสักการะองค์ปู่นะตอนนี้นะครับ
คุณสมจิตดูแล้วค่ะ ตอนเช้านี้นะ ขอบคุณครับ คุณมาลัยสวัสดีนะครับผมนะฮะคุณพี่ต้อยนะฮะ มีใครรำบ้างนะฮะ
มีหลายท่านเลย
มีย่าหนิงมีน้าตายมีสาวเบนนะฮะ
ยะหนิง น้าตายด้วย
ม
มาต่อย
ี มาต่อยชาแนล แม่พีกกอกนะครับมี
นะครับ แม่ทีด้วยนะครับ
น้องอะไรนะ ลูกสาวคนเล็กของย่าชินะฮะ แล้วก็มีชาวบ้านในหมู่บ้านอีก2ท่านนะครับ เห็นบอกว่าจะมียายจำลองกำลังจะตามมานะครับ
นี่นะครับก็
ขอบคุณนะครับ คุณสมจิตนะฮะ
ก็ตอนนี้
คุณป้ามาลัยนะ คุณสำเนียงถามแม่ผู้ใหญ่ไหว้ของ
ยาชีก็กำลังสักการะ องค์ปู่อยู่นะครับ
ให้เราหรือเปล่านะ
ในตอนนี้นะครับ
คุณสำเนียงถามแม่ผู้ใหญ่ไหว้ของให้เราหรือ ของเมื่อวานหรือเปล่าครับ เดี๋ยวพี่เสือจะถามให้นะครับผมนะ เดี๋ยวพี่เสือถามให้นะ คุณสำเนียงเนาะนะฮะ คุณสำเนียงนะครับผม คุณสุนทรีบอกว่าสุพรรณบุรีล็อกดาวน์ไปแล้วนะฮะ สุพรรณบุรีราชบุรีเนาะล่าสุดนะฮะ ล็อกดาวน์ไปแล้วนะครับ
ล่าสุด ล็อกดาวน์แล้วเหรอครับ
ครับ คุณมุกนะฮะ ดาวเรรัมนะฮะ สวัสดีนะครับผม คุณหนูการนะฮะ
นี่นะครับก็
สวัสดีนะครับ ตาน้อยนะ กดกระดิ่งกิ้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 งนะแล้วครับผม ขอบคุณครับ เมื่อคืนวันแรกล็อกดาวน์นอนหลับสบาย เสียงรถก็ไม่มีวิ่ง อ๋อนะฮะ ใช้ชีวิตคิดบวกเราก็จะมีความสุขเนาะ ถ้าเราคิดลบ เราไปคิดมากคิดเยอะนะฮะ คิดถึงปัญหาที่มันจะเกิดขึ้น คิดถึง สิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้มันก็จะเป็นทุกข์นะ เพราะฉะนั้นมองสิ่งที่
นี่นะครับก็ตอนนี้
อยู่รอบตัวเราให้เป็นบวกนะคิดบวกเข้าไว้นะไม่คิดเพิ่มมันต้อง
ยาชีก็สักการะองค์ปู่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเตรียมตัวรำกันนะครับ
สร้างกำลังใจให้กับตัวเองนะ เราก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ อดทนเข้มแข็งกันเข้าไว้นะครับผม
หน้าหนาวก็มาเยือน วัดหนึ่งนะ เราจะไม่สบายหรือเปล่าเนี่ยอากาศเย็นแปรปรวนเนี่ย
นี่นะครับก็เป็นการรำนะขออนุญาตงดใช้เสียงสักครู่นะครับ
อากาศเย็นนะฮะจู่ๆอากาศเย็นลมเย็นนะฮะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะ FC ก็มีการรำนะรำถวายแต่เช้าเลยนะ นำทีมโดยย่าชินะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวาให้มา บันดล
ยวบยวบพี่น้อง
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋
พาไปดู แม่ลูกท้อง
ย
แม่ลูกท้องแก่นะ FC
ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบผม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอสมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานใจศีลใจธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทาน บุกดานเนาะละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำหลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
นี่นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็
แล้วนะฮะตามหนึ่งรอบนะครับ
รำหนึ่งรอบนะครับ ก็นี่นะครับ ก็เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับ แล้วก็ อย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ ไม่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับต้นฮักนะครับ
รำหนึ่งรอบนะครับผมจบลงแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา
แล้วก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
โอ้ลมแรงมากเหมือนหน้าหนาวเลย
นะครับผม อันนี้นะครับก็คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่เข้า
ลำอวยพรให้ป้านุชจากออสเตรเลีย
นี่นะครับ ก็คือเป็นการรำให้ป้านุช
ป้านุชจากออสเตรเลียนะครับ
ให้ป้านุชให้ป้านุช
จากออสเตรเลียนะครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็
มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ให้ป้านุชหายจาก โรคภัยหายจากอะไรทั้งปวงให้ป้านุชแต่มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตป้านุชเข้ามาในครอบครัวป้านุชนะคะ ก็สิ่งดีๆเข้ามาในตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะตอนนี้เลยนะคะ ให้ป้านุชมีแต่ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตป้านุชให้ป้านุชอยู่เย็นเป็นสุข ให้พบแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ ก็ลำอวยพร
ครับผมคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ สวัสดีนะครับ ลมแรงมากเลยครับผม